สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะดาวพฤหัสย้ายรอบนี้นะคะดวงชะตาของท่านนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งค่ะเรียกได้ว่าสำหรับบางท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตเลยก็ว่าได้จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับดวงชะตานะคะบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างต่อให้ท่านไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงก็จะมีเหตุบังคับให้ท่านนั้นจำใจที่จะ ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ดีค่ะยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดก็ตามขอให้ท่านมีสติอย่าตื่นตระหนกตกใจนะคะและให้ท่านนั้นตั้งสติให้ไวและพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าแต่ในขณะเดียวกันท่านก็จะมีเรื่องราวดีๆที่ทำให้ท่านนั้นชื่นอกชื่นใจโชคลาภมีค่ะจะเกิดขึ้นกับท่านด้านใดบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวพฤหัสย้ายรอบนี้จะย้ายในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 นะคะซึ่งเป็นระยะเวลา 1 ปีเลยทีเดียวสำหรับการย้ายรอบนี้เรียกได้ว่าเป็นการย้ายครั้งใหญ่นั่นเองค่ะขอพูดถึงในมุมการงานของชาวราศีเมถุนก่อนนะคะนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ขอเตือนก่อนด้วยนิดนึงค่ะในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรืออาชีพอะไรก็ตาม ขอให้ท่านเพิ่มความระมัดระวังอย่าใจร้อน อย่ารีบเร่งจนเกินไป อย่าตัดสินใจ เร็วจนเกินไปอย่าคิดเร็วตัดสินใจเร็ว ให้มีสติและละเอียดรอบคอบกับทุกๆเรื่อง ละเอียดรอบคอบและรัดกุมนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องพึงมีจะต้องมี ในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายบางช่วงถึงแม้ว่างานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ท่านทำเป็นประจำเป็นงานที่ท่านรับผิดชอบเป็นประจำก็จริงแต่ บางสิ่งบางอย่างไม่น่าจะผิดพลาดกับผิดพลาดโดยที่ท่านคาดไม่ถึงใจเย็นๆอย่าหัวร้อนนะคะอย่าคิดเยอะอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ให้ทำวันนั้นให้ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายเดือนกันอีกทีนะคะว่าท่านจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างในช่วงไหนบางที บอกคลิปเดียวนี้จะยาวเกินไป เอาล่ะมาฟังเรื่องราวดีๆของท่านกันบ้าง ท่านจะได้มีกำลังในการต่อสู้ จะได้มีกำลังในการทำงานนั่นเองนะคะ การงานของท่าน หลังจากวันที่ 30 เมษายนเป็นต้นไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นช่วงที่ท่านอยากจะออกนอกกรอบ มีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น มีการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านสนใจและอยากจะทำมานาน และเป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยได้ศึกษาแบบจริงจัง ช่วงนี้หากท่านสนใจอะไรแล้ว ท่านจะจริงจังกับสิ่งนั้นมากๆ โปรเจกต์และไอเดียนี่เข้ามาเยอะมาก นั่นก็สนใจนี่ก็อยากจะทำ อยากจะลงมือทำ อยากจะให้ตัวเองนั้นมีรายรับเพิ่มขึ้นนะคะ ว่างไม่ได้คิดทันทีค่ะ หรือคิดเรื่องงานอยู่ดีๆ ก็เผลอไปคิดเรื่องอื่นโดยที่ท่านนั้น ก็ลืมไปว่าท่านกำลังทำงานอยู่ บางท่านการงานเกิดการเปลี่ยนแปลง จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่าได้ย้ายบริษัทนะคะ ได้งานบริษัทใหม่ สำหรับท่านใดที่ตั้งใจว่า เบื่องานเดิม อยากจะลาออกจากงานบริษัทนี้ไปทำอีกบริษัทหนึ่ง ท่านมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่ท่านอยากทำ ได้ทำงานกับบริษัทที่ท่านคิดว่าถ้าทำทันแล้ว ท่านจะต้องดีกว่าเดิม และท่านจะมีความ มั่นคงขึ้นกว่า บริษัทเดิมที่ท่านทำอยู่ ท่านจะได้ทำค่ะ บางท่านมีการย้ายไปทำงานที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้ สัมผัสมาก่อน หรือว่าไม่คุ้นชินนะคะ เป็นการย้ายสาขาอาชีพ เป็นการย้ายสาขางาน ย้ายจาก สมมุติท่านเป็นช่างไฟฟ้า อาจจะเป็นการตัดสินใจไป ทำงานซ่อมอะไรประมาณ คล้ายๆกับว่า ทำบัญชีอะไรประมาณนี้นะคะ คือพูดง่ายๆท่านจะได้ทำงานที่ท่านยังไม่เคยทำ บางท่านก็จะมีการตัดสินใจลาออกจากงานประจำ หันไปทำอาชีพอิสระที่ตัวเองรัก และตั้งใจว่าอยากจะทำมานานนะคะ บางท่านก็จะมีการตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อไปตั้งหลัก ที่บ้านเกิดเมืองนอนก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ท่านมีดวงจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆ จะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ แต่อย่าทำงานที่ไม่ถูกต้องเด็ดขาด อะไรที่ไม่ถูกต้อง อะไรที่ได้เงินง่ายๆ ห้ามทำ อย่าโลภมาก ระมัดระวังจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลังจากการตัดสินใจ ผิดพลาด โลภมาก หลงระเริง อยากมีอยากได้ อยากรวยเหมือนกับคนอื่นเขา ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะที่สำคัญจะมีบางช่วง ที่ท่านจะมัวเมาลุ่มหลง อยากมีรายรับเพิ่มขึ้นอยากจะสุขสบายมากกว่านี้ไม่สนใจว่างานนั้นจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องรู้แต่ว่าทำแล้วได้รายรับเยอะมากทำเลยข้อนี้ระวังให้มากๆค่ะช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะและที่สำคัญจะเป็นโปรเจกต์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับท่านหากสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมผลักดันและให้โอกาสท่านนะคะท่านจะมอบหมายงานที่มีความสำคัญมากๆต่อหน่วยงานที่ท่านทำอยู่และที่สำคัญ งานมักจะเป็นงานยากงานหินเป็นงานที่ต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูงเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดและจะต้องรอบคอบรัดกุมและที่สำคัญท่านมักจะทำสำเร็จซะด้วยเพราะท่านจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยงานยังคงมีเรื่องที่เกิน ความคาดหมายนะคะงานบางงานท่านอยากทำแต่ก็มีบางช่วงที่อาจจะไม่ได้ทำเพราะว่าท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำ แทนนั่นเองค่ะคืองานที่คิดว่าจะได้ทำกลับไม่ได้ทำแต่สิ่งที่ได้ทำกลับเป็นงานที่ท่านนั้นไม่ได้คิดว่าไม่คิดมาก่อนว่าจะได้ทำและที่สำคัญงานจะทำให้ท่านนั้นโด่งดังมีชื่อเสียงงานให้ชื่อเสียง ให้ทรัพย์สินเงินทองท่านใดที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะคะเช่นเป็น นักแต่งเพลงหรือว่าท่านใดที่ทำงาน ที่ อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของคนอื่นนะคะ และสำหรับท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติติดต่อกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติซื้อขายแลกเปลี่ยนกับชาวต่างชาติเป็นปีที่ดีสำหรับท่านค่ะหากท่านติดขัดมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้และต้องการความช่วยเหลือในขณะนั้นในเรื่องนั้นๆให้ท่านนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนแรกๆนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือท่านดีและจะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านค่ะปีนี้ เป็นช่วงปีที่ท่านจะต้องช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่ก็โชคดีตรงที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังคงเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชู นะคะจริงหรือไม่ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้ว่าสิ่งที่พูดมานี้ตรงกับท่านมากน้อยเพียงใดและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะมีโอกาสใหม่ๆด้านการงานเกิดขึ้นท่านจะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งเป็นช่องทางที่ท่านยังไม่เคยได้มาก่อนไอเดียใหม่ๆด้านการงานจะเกิดขึ้นและเมื่อใดก็ตามที่ท่านต้องทำเรื่องที่สำคัญมากๆขอให้ท่านรับรู้เอาไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ว่าอุปสรรคจะมากแค่ไหนท่านสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จค่ะแต่ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามปัญหายังคงมีอยู่เสมอนะคะแต่ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดเพราะเมื่อถึงเวลาจริงๆท่านมักจะแก้ไขได้จะมีคนดีคอยช่วยเหลือคอยให้คำชี้แนะแนะนำกับท่านหรือไม่ก็ท่านจะหาทางแก้ทางออกได้ด้วยตัวของท่านเองค่ะ ในด้านของการงานหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายนะคะ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน และที่สำคัญจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ท่านจะมีคนดี มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ จะมีเพื่อนดีอยู่ข้างกาย บางท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ ย้ายไปอยู่ในแผนกที่ดีๆ มีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ หรือบางท่านก็ได้ทำงานบริษัทดีๆ ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ สภาพแวดล้อมการทำงาน จะเปลี่ยนแปลงไป สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยก็จะเปลี่ยนแปลงไป ท่านจะมี connection เพิ่มขึ้น และ connection ที่ท่านได้รู้จักเพิ่มขึ้นนี้จะเป็นที่เขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในภายภาคหน้า เขาจะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับท่าน ท่านจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน เป็นปีที่ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน เงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มา หากท่านพื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้หยิบจับ เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านจะมีทรัพย์สินที่มีราคาแพงๆ เพิ่มเข้ามาในบ้าน และที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ได้มรดก ได้ทรัพย์สิน ได้มรดกตกทอดนะคะ หากท่านตั้งใจที่จะซื้อทรัพย์สินราคาแพงๆ จะได้มาค่ะ ท่านจะได้ซื้อ ดวงไม่ลำบาก มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน โดยเฉพาะอะไรที่ท่านนั้นไม่ได้คาดหวังแต่กลับได้มาแบบงงๆ มีค่ะ ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าดาวจะมาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีก็จริง แต่ทำอะไรชาวราศีเมถุนไม่ได้เลย เพราะนอกจากคนจะคอยให้การช่วยเหลือท่านดีแล้ว ก็ยังเป็นปีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงคอยปกปักรักษาและคุ้มครองท่าน ฉะนั้นให้หมั่นทำคุณงามความดีสะสมบุญนะคะ อะไรที่ไม่ถูกต้องห้ามทำ จะไม่มีใครทำอะไรท่านได้เลยในช่วงระยะเวลานี้ นอกจากท่านจะทำตัวเองก็คือว่าดื้อหลงระเริง ตัดสินใจผิดพลาดนั่นเองนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ